สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่channel Gunplaman นะฮะและคลิปนี้นะครับเราก็จะมาเปิดกล่องส่องแผงกับกล่องนี้นะครับ กับงานของ Daban Model นะครับ ก็ตัวนี้มีชื่อว่า ASTRAY GOLD FRAME อะไรว่าลืมชื่อ ASTRAY GOLD FRAME AMATSU MINA นะครับ ก็เป็นตระกูล ASTRAY ตัวหนึ่งนะครับ ซึ่งโครงมันเป็นสีทองนะฮะก็กล่องนี้นะครับไม่ได้ซื้อเองอีกแล้วนะ ก็ทางคุณบิวนะครับ ส่งมาให้รีวิวกันเพราะฉะนั้นนะครับ ตัวนี้ราคาเท่าไหร่ผมไม่ทราบนะฮะแล้วก็ซื้อที่ไหนตอนนี้ก็ไม่ทราบเหมือนกันนะแล้วยิ่งตอนนี้นะครับสถานการณ์โควิดนะ ก็ทำให้หลาย ๆ ที่นะครับ มีการปิดนะฮะรวมไปถึง ตึกเมกาพลาซ่านะครับ หรือสะพานเหล็กนะฮะตอนนี้ก็ปิดนะครับ อดไปเดินเที่ยวกันเลยนะครับ กล่องนี้นะครับ เดี๋ยววันนี้เราจะมาเปิดกล่องส่องแผงกันนะครับ ก่อนอื่นก็ดูกล่องกันก่อนชัดๆนะฮะ ขนาดกล่องนะครับมีขนาดที่ค่อนข้างใหญ่โตนะครับความยาวนี่ก็เรียกว่ายาวเท่ากับกล่อง PG กันเลยนะฮะ ตัวนี้นะครับหลักๆนะฮะโครงมันจะเป็นสีทองตามชื่อมันนะครับ แล้วก็เกราะชั้นนอกนะฮะจะเป็นสีดำ ซึ่งจะเราดูจากในรูปตรงนี้นะครับ จะเห็นได้ว่าชิ้นส่วนเนี่ยค่อนข้างเป็นสีที่ไปทางเงานะฮะทั้งตัวเลยนะครับ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวนี้เรามาดูนะฮะว่าแผงในกล่องเนี่ยนะครับ มันจะตรงปกไหมนะครับ ก่อนไปชมกันก็ขอฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องGunplamanแล้วนะครับ มาดูกันเลยดีกว่านะครับ ก็ตัวนี้นะครับมันออกมาได้ สัก 2-3 ปีแล้วนะถ้าจำไม่ผิดนะครับ และยิ่งช่วงนี้นะฮะณวันนี้นะ อันนี้ก็กลางปี 2021 แล้วเนาะผมเห็นหลายร้านนะครับ มีงานของดาบันเนี่ย restock เพียบเลย นะฮะไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นนะอยู่ดีๆงานของดาบันนะครับ restock กันหลายงานเลยทีเดียวนะฮะ แต่ว่าตัวนี้นะครับยังไม่เห็นนะยังไม่เห็นมีร้านไหนเปิดนะครับ ยังไม่เห็นมีร้านไหนเปิด pre-order นะครับ อึ๊บ กล่องนะฮะ กล่องมานี่หลุดกาวหลุดมาเลยนะไม่เป็นไรเดี๋ยวผมซ่อมกล่องให้คุณบิว ดึงออกมาก่อนปึ๊บ โอ้โหดูนะฮะกล่องมาอย่างนี้เลยเหรอ โอ้โหกาวที่ติดมามันคงเสื่อมสภาพนะฮะ ไม่เป็นไรเดี๋ยวเราเอากระดาษกาวแปะไปให้ เก็บกล่องก่อน กล่องก็เป็นสไตล์นี้นะครับ แบบสไลด์มานะฮะ แล้วก็ไม่มีฝาหน้าปิดมานะครับ เป็นแบบนี้เลยโล่งๆ แผงมาไม่เต็มกล่องนะ มีช่องว่างมาด้วยนะครับ จริงๆมาทำให้เล็กกว่านี้ก็ได้นะกล่อง อ่ะ เรามาดูแผงกันก่อนนะครับ มีกี่ซองกัน เป็นกระแทกไม่เกี่ยวนะ เอาไปก่อน Action Base ก่อนเลยอันแรกนะครับ นี่อันแรก Action Base นะฮะ Action Base นะครับ มีตัวสกรีนมาสวยเลยนะ เป็นสีทองนะครับ นี่เป็น Action Base สีดำนะครับ ตัวหนังสือสีทองนะครับ เห็นไหมแวบๆอยู่ข้างหน้านะครับ ก็จะมีตัวหนังสือเนี่ย เป็นสีสวยงามเลยทีเดียวนะ เห็นว่าเนี่ยนะฮะ MBS P01 นะครับ RE2 นะฮะ นะครับ ไม่รู้ผมอ่านรหัสมันถูกหรือเปล่านะ ASTRAY GOLD FRAME AMATSU MINA นะครับ แล้วก็เป็นภาษาจีนหรือภาษาญี่ปุ่นเนี่ยนะฮะ ภาษาญี่ปุ่นสินะครับ ตัวหนึ่งอ่านว่าอะไรไม่รู้นะครับ แต่ถือว่าสีนะครับ เป็นดำด้านสวยงามนะครับ แล้วก็ตัวสกรีนออกมาเป็นสีทองสวยเลยทีเดียว ใช้ได้นะครับ สี Action Base ไปหนึ่ง ครับ ต่อมาซองแรกนะครับ จะเป็นซองที่เป็น ขา Action Base นะครับ ขา Action Base นะครับ ปกตินะครับ สไตล์Action Base ของ พวกMetal Build นะครับ นี้แล้วก็เป็นแผง รู้สึกจะเป็น PC นะ PC แผงหนึ่งใหญ่ๆเลยนะครับ เป็นแผง PC ที่เป็นสีเหลืองนะครับ เหลืองที่เขาพยายามจะทำให้มันกลมกลืนกับสีทองแน่ๆเลยนะ มันเลยออกเป็นเหลืองมนๆแบบนี้ นะครับ ก็ดูจาก PC นะฮะ มีจุด เขาเรียกอะไร PC เนี่ยมันจะอยู่ตามข้อต่อนะ ซึ่งมันเป็นแผงใหญ่มากเลย แสดงว่าตัวนี้มันมีจุดขยับเยอะขนาดนั้นเลยเหรอ นะครับหนึ่งแผงนะฮะสำหรับแผง PC ไปนะครับ ซองต่อมานะฮะ ยังอยู่กับสีดำนะครับ แผงนี้ซองนี้นะครับ มีมาด้วยกัน2แผง นะฮะ ก็จะเป็นแผงสีดำนะครับ ซึ่งดูจากสีแล้วนะฮะ มันเป็นดำเงาอะนะครับ มันเป็นดำเงา ถือว่าทำสีออกมานะครับ เงาวิ้งเลย นะ สีสวยใช้ได้นะครับเนี่ย ก็เป็น2แผงด้วยกันตรงนี้ นะครับ สีดำ ก็คือยังไม่อยากไปวางทับกับแผงอื่นเลยนะฮะ ใส่ซองไว้ก่อนกันถลอกดีกว่านะครับ ด้วยความที่สีมันเป็นแบบเงาเงามานะ ผมคิดว่าน่าจะเกิดรอยง่ายนะครับ ถ้าเราวางทับกัน แบบสุ่มสี่สุ่มห้านะ เพราะฉะนั้น รักษานะครับ รักษาผิวงานเอาไว้ก่อน ต่อมานะครับ เรายังอยู่กับแผงสีดำก่อนละกันนะครับ แผงต่อไปนะฮะ ก็จะเป็นพวกเกราะนะครับ อันนี้ชิ้นใหญ่ๆตรงนี้น่าจะเป็น backpack นะชิ้นใหญ่ๆมัน นะครับ เคลือบสีทองเคลือบสีเงามานะครับสวยงามเลยนะฮะ ด้วยความเป็นสีดำนะมันจะมองไม่เห็นนะครับว่าพลาสติกมันหล่อมันเนียนหรือเปล่า <laughs> สีดำนี้มันก็ค่อนข้างกลบรอย ความไม่เนียนได้ดีเลยนะครับ แต่ต้องบอกว่าสีดำนะฮะ ถือว่าทำออกมาเนี่ยเงาใช้ได้เลย นะสวยงามเลยนะครับแผงนี้ก็จะเป็นเกราะมันนะฮะเป็นเกราะมัน โอ้โอเคเลยนะฮะโอเคเลยนะสีดำที่แกะมาสองซองตรงนี้ นะครับ แล้วก็สีดำอีก2ห่อนะครับเรามาดูทีเดียวกันเลยนะเพราะสีดำมันมีเพียงเท่านี้นะครับ ห่อนี้นะฮะจะเป็นแผงสีดำมากับแผงสี คนพ่วงมามันพ่วงมากับแผงสีม่วงอ่อนๆหนึ่งแผงนะครับ สีดำสวยงามใช้ได้นะครับ เฮ้ย เหมือนมีชิ้นงานหักมาเลย โอ้โห ชิ้นงานหักมานะครับเนี่ย มีชิ้นงานหักมาชิ้นหนึ่งตรงนี้ คาซองเลยว่ะ อันนี้ต้องแจ้งคุณบิวก่อนซะแล้วนะ แล้วก็อีกแผงหนึ่งนะครับ ก็เป็นแผงสีดำนะครับพ่วงมากับแผงสีม่วงเล็กๆนะครับตรงนี้ น่าจะเป็นรายละเอียดของตรงตามรูระบายอากาศของมันนะน่าจะเป็นข้อเท้าหรือเปล่า น่าใช่นะครับ ตรงนี้นะครับสีดำ แล้วก็แผงสีดำห่อสุดท้ายนะครับ ก็ยังเป็นในส่วนของเกราะชั้นนอกอยู่นะฮะยังเป็นเกราะชั้นนอกอยู่ แผงนี้ไม่มีหักมานะ ก็เป็นเกราะต่างๆตามตัวมัน นะครับ ก็ไม่ว่าจะเป็น ดีเทลนะครับ ต่างๆเนี่ยนะฮะก็ถือว่ามีนะครับมีเยอะพอสมควรเลยนะครับ เรามาดูตรงนี้หน่อยนึงนะฮะ รู้สึกว่าแผงสีดำเนี่ยเท่าที่ดูนะครับ ในส่วนของแผงแทบจะไม่มีตรงที่เป็นส่วนของ undergate เลย นะ อย่างนี้เวลาตัดก็จะเห็นเนื้อในด้านๆสินะครับ ขอดูแผงนี้หน่อย ไม่ค่อยมี undergate เลยนะเนี่ย น่าเสียดายจังนะ พวกแผงสีเงาๆนะมันควรทำ undergate มาดีกว่า นะครับ เพราะว่าแผงอะสีอะมันทำมาสวยแล้วนะ พอไปตัดเห็นรอยตัดเนี่ยมันก็แบบเห็นตำหนิเยอะไปหน่อยเนาะ ถ้าเป็นสายทำสีนะเขาก็จะไม่ซีเรียสนะเพราะเขาต้องตัดมาขัดมาทำสีอยู่แล้ว นะครับส่วนสายเก็บแบบต่อดิบแล้วเก็บนะฮะก็จะแบบมีความขัดใจเล็กน้อยนะในกรณีเห็น รอยต่อนะครับรอยตัดนะฮะ เรามาดูแผงนี้กันก่อนนะครับแผงนี้นะ ก่อนจะไปดูชุดสุดท้ายที่เป็นสีทองทั้งหมดนะครับ ซองนี้นะครับก็จะมีสีแดงนะครับหนึ่งแผงนะครับเป็นสีแดงออกไปทางสีแดงเลือดหมูนะแต่ก็ไม่ถึงกับดำมากนะครับหนึ่งแผงด้วยกัน ซึ่งสีแดงนี้นะผมว่ามันหมองไปหน่อยนะมันน่าจะทำให้สีสดกว่านี้นะผมคิดว่ามันน่าจะตัดกับสีดำเงินได้เดิม มันน่าจะตัดกับสีดำเงาได้ดีกว่านะครับอันนี้มันดูทึมๆไปหน่อยนะเป็นโทนทึมๆ detail อะไรก็โอเคอยู่นะครับแต่ถามว่าความคมชัดนะ ผมว่ายัง ไม่คมเท่ากับงานพวกของดราก้อนโมโกะนะครับเรื่องรายละเอียดรายละเอียด detail ต่างๆนะ ยังไม่คมชัดเท่าไหร่นะครับ แล้วก็มีคล้ายๆกับเป็นลวดนะครับที่เอาไว้เล่นเป็นสลิงเนี่ยนะครับด้วยการ2เส้น ตรงนี้นะครับ2เส้น และแผงนี้ก็จะเป็นแผงสีม่วงอ่อนๆนะครับ ซึ่งมันเกือบจะไปทางสีเทานะ หนึ่งแผงด้วยกันนะครับตรงนี้เท่าที่เห็นเนี่ยมันจะเป็นยาวๆนะครับก็จะเป็นชิ้นของอาวุธนะครับต่างๆนะ ซึ่งพลาสติกนะครับดูดีๆนะฮะหล่อมาไม่ค่อยเนียนเท่าไหร่นะ ในตัวเนื้อพลาสติกค่อนข้างเห็นรอยขั้นนะครับ เป็นรอยเป็นขั้นเป็นรอยเนี่ยนะในการหล่อมาไม่ค่อยเนียนเท่าไหร่ นะฮะยิ่งชิ้นยาวๆนี่นะจะเห็นได้ชัดเลย นะครับหนึ่งแผงนะครับสำหรับสีม่วงตรงนี้นะอันนี้ไม่มีความเงานะทับกันได้ไม่เป็นรอยเก็บสลิงไว้ก่อนครับ นี่เรามาดูชุดใหญ่ๆเลยนะครับตรงนี้นะครับจะเป็นแผงสีทองทั้งหมดเลยมีมาด้วยกัน1 2 3 4นะครับ5 6 6แผงด้วยกันนะครับที่เป็นสีทองนะเขาจะแพ็คมาซองละ1อันเลยนะครับผมขออนุญาตนะครับแกะให้ดู1ซองแล้วกัน ซึ่งทองที่เห็นตรงนี้แน่นอนครับเป็นทองชุบนะ ไม่ใช่ชุบดิมันเรียกว่าเคลือบดิใช่ไหมมันเคลือบนะฮะมันเคลือบมานะครับสังเกตได้จากด้านหลัง ด้านหน้านะครับจะเป็นสีทองเงาแบบ วิ้งวิ้งเลย นะเรียกว่า เคลือบมาเนี่ยค่อนข้างหนาเลยนะฮะดูจากตรงชิ้นนี้นะครับ ซึ่งความคมชัดของร่องมันเนี่ย เราจะเห็นได้เลยว่ามันไม่คมนะฮะเพราะมันโดนฉาบมันโดนเคลือบสีทองมา แล้วก็ชิ้นใหญ่ๆนี่นะครับ ตรงนี้ นะฮะเห็นได้ชัดเลยนะครับ ว่ามันเคลือบมาด้านเดียว เพราะว่าด้านหลังนะฮะมันไม่ค่อยเงาเท่าที่ควร นะเพราะมันฉาบมาด้านเดียวนั่นเอง ก็เรียกว่าสีทองตรงนี้นะครับ ผมคิดว่า มันเป็นทองโทนไปทาง พวกไอรอนแมนอะนะคือมันจะไม่ทองแบบเงาเหลืองๆเลย มันจะทองออก สีแบบ drop สี drop ความเงามันหน่อยมันไม่ออกเหลืองมากมันไม่เหลืองจ๋าขนาดนั้น นะครับ ก็ถือว่าเป็นสีทองที่ ดูผมว่าสีทองอย่างเงี้ยมันดูแพงมันดูดีนะมันไม่เหมือนกับพวกทองคำเปลวนะทองคำเปลวมันจะแบบเงาเวอร์ไปเลยนะฮะ ลองเช็คชิ้นอื่นดูเอ๊ะทำไมสองชิ้นนี้สีดูเหมือนไม่เท่ากันเลย ผมว่านะฮะเห็นความแตกต่างของสองแผงนี้แล้วนะฮะ แกะมาดูหน่อย นะครับสองแผงนี้นะฮะจะเห็นได้เลยว่าเขาเคลือบทองมาไม่เท่ากันนะ เดี๋ยว ดูกันใกล้ๆนะ จะเห็นได้ชัดเลยว่าสีทองที่เป็นแผง N นะฮะแผง N เนี่ย สีเงานะฮะสีเงาเงากว่านะทำมาเป็นเอ้ยไม่ใช่เงากว่ามันทำมาทองเป็นเหลืองกว่านะครับมันเหลืองกว่าแผง F นะฮะแผง F มันจะดูสีออก ไม่เหลืองเท่าแผง N อ่ะแผง N มันจะทองเหลืองมากกว่าว่ะ อันนี้ มันเป็นความจงใจหรือว่ามันเป็นความผิดพลาดของทางโรงงานนี่ผมไม่แน่ใจ นะครับ เฮ้ยเดี๋ยวขอดูแผงอื่นหน่อยดิเป็นยังไงนะฮะ แผง E นะครับแผง E แผงหนึ่งแผงนี้นะครับสีจะไปเหมือนแผง F นะครับคือไม่ได้เหลืองมาก นะครับแล้วก็แผง K จะเหมือนแผง N นะฮะ โอ้โหยิ่งอันนี้นะฮะแผง J เนี่ย เหลืองแบบเหลืองเลยนะครับทองเหลืองเหลืองเลย แกะมาดูหน่อย โอ้โหอันนี้แบบ เหลืองอร่ามมาเลยเห็นไหม อันนี้แผง J นะ เหลืองอร่ามมาเลยนะครับแต่มันเหลืองด้านเดียวนะอีกด้านหนึ่งไม่ได้เคลือบมานะฮะด้านหนึ่งก็โดนเคลือบแหละแต่คือมันเคลือบเข้มไม่เท่าด้านหน้าด้านหน้ามันเข้มกว่า นะครับ แผง J อันนี้ไม่แน่ใจนะว่าเขาตั้งใจหรือว่าเขาพลาดหรือว่า มันไม่ผ่าน QC หรือว่ามันหลุด QC อันนี้ผมไม่แน่ใจจริงๆนะครับ แต่ถ้าเกิดบอกว่าเป็นงานจีนผมคิดว่าน่าจะเป็นการ หลุด QC มากกว่านะการพลาดเนี่ยทำสีมาไม่เท่ากัน นะครับทีนี้เรามาดูซอง สุดท้ายนะครับ ซองสุดท้ายนะจะเป็นแผงสีทองที่มีติดแผงสีม่วงมาด้วย นะครับเดี๋ยวขอฉีกนิดนึง แผงนี้นะครับจะเป็นแผงสีทองแต่แบบทอง ซีดๆเลยอะนะครับแผงนี้นะแผง A นะครับสีทองเนี่ย ซีดนะฮะแล้วผมคิดว่าผมค่อนข้างมั่นใจได้นะครับว่าสีทองที่มันซีดกว่าตัวเนี้ยมันเป็นแผงที่หลุด QC มาแน่เลยนะครับมันเคลือบมาไม่เท่ากันนะฮะ เพราะว่าผมคิดว่านะตรงที่เป็นมือเนี่ยแผงนี้มันจะมีมือติดมาด้วยนะครับมันควรจะเป็นสีทองที่ค่อนข้างเข้มนะฮะ น่าจะนะครับน่าจะเป็นแบบอย่างที่ผมพูดนะครับก็คือหลุด QC มานะฮะ แล้วก็ยังมีแผงมือนะครับที่เป็นแผงสีเทามาอีกแผงหนึ่งตรงนี้ นะครับ แผงนี่แหละมันแผงเดียวกันนะครับใช่ไหม อ๋อไม่ใช่นี่ ก็คือมันเป็นแผงเดียวกันกับแผงสีทองนะครับที่เป็นมือ นะครับแต่ว่ามันเป็นแผงสีเทามานะฮะ สีทองนะสีทองนะ ไม่น่าเป็นแบบนี้เลย นะครับ รู้สึกเลยว่าแผงนี้กล่องนี้มา สีทองไม่สวย แล้วนี่ก็เป็นอีกซองหนึ่งนะครับที่เป็นสีทองนะฮะแต่ว่ามี decal ติดมาด้วย นะครับเป็น decal น้ำนะครับติดมา1แผงด้วยกันนะฮะแถมข้างหลังนะครับชิ้นเล็กๆตรงนี้แดงๆเห็นไหมแดงๆเป็นชิ้นตรงส่วนของ ตรงตามันนะครับตรงตามันแล้วก็เป็นในส่วนของตรงคางมันนะฮะ ชิ้นหนึ่ง นะตรงตานะครับมีสีติดมาด้วย เหมือนมันทำสีมาเลยนะครับมันติดสีมาคือไม่ต้องติดสติกเกอร์ฟอยล์กล่องนี้ไม่เห็นมีสติกเกอร์ฟอยล์เลยนะครับแสดงว่า ไม่มีสติกเกอร์ฟอยล์มามีแค่ decal น้ำมาแผ่นเดียว นะฮะทีนี้มาดูนี่ครับคู่มือนะฮะคู่มือ เล่มก็นะครับเล็กกว่า A4 นิดนึงนะครับหน้าหลังนะครับเป็นสีนะครับข้างหน้าเป็นรูปตัวหุ่นข้างหลังเป็นสีดำล้วนๆเลย นะครับ เปิดมานะครับเดี๋ยวผมดูก่อน ก็คือทั้งเล่มนะครับไม่มีสีเลยเป็นขาวดำทั้งเล่มนะครับเปิดหน้าแรกมาเป็นรูปตัวหุ่น นะครับแล้วก็มีรายละเอียดของแผงตรงนี้ นะก็มีครับ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19รวม Action Base นะครับทั้งหมด19แผง นะฮะ เดี๋ยวค่อยมานั่งนับกันอีกทีว่าครบหรือเปล่านะ การประกอบนะครับการประกอบก็ ดูไม่ยากนะครับปกติดีนะครับลายเส้นคล้ายๆของบันไดนะฮะ อย่างว่านะเขาก็ก๊อปกันมานะ โอเคนะครับคู่มือ หลายหน้าอยู่นะมีหลายหน้าอยู่ มีทั้งหมด29หน้านะครับ ซึ่ง หน้าสุดท้าย อ้าว ทั้งเล่มนะครับไม่มีหน้าติด decal มา <laughs> นะครับไม่มีการติด decal ครับหน้าสุดท้ายก็จะเป็นรูปตัวหุ่นกับ Action Base นะฮะ ก็ต้องไปหากันนะใครจะติดก็ต้องไปหาตาม Google นั่นเองนะครับว่า decal มันติดยังไง นะครับ ก็แผงทั้งหมดนะครับสรุปตรงนี้ให้ฟังแล้วกันนะครับแผงสีดำนะครับที่เป็นตัวเกราะมันเนี่ยนะฮะ สวยนะครับสวยงามเลยสีดำทำมาเงานะครับเรียบดีนะฮะมันไม่ใช่เรียบดีหรอกมันแค่มองไม่เห็นมันแค่มองไม่เห็นจุดที่เป็น รอยพลาสติกที่หล่อไม่เรียบของมันเนี่ยมันมองไม่เห็นด้วยความที่มันเป็นสีดำนะครับมันดูยากนะครับแต่ถือว่าทำออกมาสีดำได้สวยงามเลยนะฮะส่วนสีทองนะครับ สีทองที่เป็นโครงมันเนี่ยนะฮะ ก็มี แผงนะครับที่ทำสีทองมา ได้ เรียกว่ายังไงอะสีมัน drop อะนะฮะสีมัน drop ลงไปนะครับสีมันไม่เสมอกันทุกแผงนะฮะไอ้แผง จริงๆแล้วมันควรจะเป็นทองแบบนี้นะครับแบบทองเหลืองๆเลย นะ ซึ่ง มันก็จะมีแผงที่ทองมาแล้วเหลืองไม่พอนะครับติดมาด้วยประมาณ 2-3 แผงนะครับซึ่งตรงนี้ผมคิดว่า ถ้าเป็นของผมเองผมก็รู้สึกไม่โอเคนะ เนี่ยอย่างแผงอะไรอ่ะ อย่างที่ผมหยิบไปดูเมื่อกี้แผงมือนะครับเนี่ยยิ่งแผงมือตรงเนี้ย นะครับเป็นสีทองซีดๆมาเลยนะครับแต่ถ้าเทียบไปดูกันอย่างเงี้ยจะเห็นได้ชัดเลยเห็นไหม นะครับเป็นสีทองเหลืองๆกับทองซีดๆไม่โอเคนะฮะ ก็แผงนะครับมีประมาณนี้นะครับก็เดี๋ยวต่อเสร็จแล้วมาดูกันดีกว่านะว่าจะเห็น ความแตกต่างของสีทองเยอะไหมนะเพราะมันเป็นโครงข้างในเนาะ นะครับก็คลิปนี้นะครับน่าจะมีเพียงเท่านี้นะครับยังไงขอฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องGunplamanด้วยนะครับส่วนคลิปหน้าจะเป็นอะไรนะครับกดกระดิ่งกันไว้เลยนะครับแต่ก็คงไม่พ้นตรงนี้แหละนะฮะ คลิปนี้ก็ขอลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ